เด่นศิษย์นายกทวีตะพงศ์ครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2-3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศักดิ์บุรีรัมย์ครับผม
อยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ
ครับ
อันนี้เรามาแทนทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
จริงๆเรามีรายการอยู่ไหม
ตอนแรกขึ้นวันที่12ครับ
อ๋อขึ้นอาทิตย์ที่12 แต่นี้เขายกมาทั้งคู่เลยป่ะต้องเจอกันเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับผม
อ๋อเลยยกมานี่เลย
ครับ
ก็เลยเราก็ซ้อมอยู่แล้ว
ซ้อมอยู่แล้ว
ก็ซ้อมอยู่ที่นั่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ครับผม มีวันมีโชคเพชรมรกตแล้วก็เพชรพฤหัสครับ
แล้วอย่างไฟต์นี้เรามาเจอกับ ลัก เคยเจอกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
คือไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ศึกษาครับผม
เขาเป็นมวยสไตล์ไหนแบบไหน
ฝีมือครับผม
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงอย่างที่เจอกับลักอาทิตย์นี้
ก็ เบียดไปเรื่อยๆครับผมเดินเบียดไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยไปตามสไตล์เราเนาะค่อยๆไปเรื่อย
ครับ ครับผม
และล่าสุดเราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นเราเจอกับ
ชนะเพชรน้ำโชคครับ
เราชนะเพชรนำโชคมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับผม 117ครับ
117อันนี้มาต่อย100อ๋อ 17เท่าเดิม
17 ครับผม
ถ้าเกิดวันอาทิตย์เช้าเข้าสอบหนักนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เพราะว่าน่าจะ เกินนิดหน่อยครับผม
ก็คือเหมือนมาวิ่งยามเช้านะ
ใช่มาออกกำลังกายยามเช้านิดหน่อย
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ 100% ครับผม
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรงไม่ว่าอาทิตย์นี้พร้อมมาเจอกันได้เลย
ครับผม แรงๆใช่ครับ
พร้อมเก็บชัยชนะกลับค่ายด้วยป่ะ
พร้อมเก็บชัยชนะกับค่ายผม
พร้อมเลยนะ
ครับผม
อย่างไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
มา4 กิโลครึ่งครับ
4 กิโลครึ่งได้
ครับผม
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
เกือบ300กว่าไฟ
หลักร้อยขึ้นนะเนาะ
ครับผม
เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราอาทิตย์นี้คู่รอง
ครับผมขอให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่ครับผม
เต็มที่นะอาทิตย์นี้ช่องเจ็ดสีคู่รองโอเคขอบคุณมากครับน้องชายครับ
ครับผม ครับ ครับ